สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มา ตัดไม้ทำตอกสั่นหนูครับ มาที่บ้านจังหวัดเลยครับผมนี่มากับน้องครับ ดูไม้ครับ ไม้ เขาเรียกว่าไม้ไผ่เลี้ยงนะครับทำตอกสั่นหนูเอาแก่ๆเลยนะครับ มีเจออยู่ประมาณ ลำสองลำนะน้องกำลังตัดอยู่ข้างในนะครับ ไม่รู้จะออกมาได้ไหมครับลำใหญ่มาก ลำข้างใน ลักษณะของลำ นี่จะเลื่อมๆนะ นี่นะลำนี้นะ แก่ๆนะคือลำนี้นะลำหนึ่งนะ แล้วก็ลำนี้นะแก่ๆลำนี้นะ นี่ลำนี้ แดงๆนะ ถ้าเขียวๆแบบนี้ไม่แก่นะเนี่ยเขียวๆนี่ ปีกว่า น้องฟัน นี่คือลำนี้นะ นี่ลำนี้นี่น้องฟันอยู่นี่ ขึ้นไปนู่น นู่นนะลำนี้ จะไปทำตอกติวนะ น้อง กำลังตัดอยู่อันนี้เป็นไม้ไผ่เลี้ยงไงเลี้ยงใหญ่นะ ตอไม้ไผ่เลี้ยงนี่ ตามันจะเป็นแบบนี้นะ โอ้ลงมาแล้วลงมาแล้วนี่ลงมาแล้วนี่ โอเคครับผมโอเคครับ น้องกำลังดัน ไม้ลงมานะไม้หูก่อ นู่นนะครับ ถึงนู่น ลำนี้น่าจะประมาณ สามสิบเมตรหรือยี่สิบเมตรได้ประมาณเนี้ย ไม้ไผ่เลี้ยงกอใหญ่ๆนะ นี่กำลังน้องกำลังนำมา โอ้ ยาวมากนู่น <laughs> โอ้ยาวมากยาวมากเดี๋ยวลองดูอีกทีว่าจะแขกไปแก่นะครับตัดดูโอเคครับ ดูครับไม้ที่ได้มาครับโอ้โหอย่างแก่ครับ อันนี้เป็น ตอนปลายๆครับขึ้นปลายนะ อันนี้เป็นต้นอันนี้เป็นท่อนโคนนะโคน ยาวก็ประมาณ สามสิบ สามสิบ กว่ากว่านะ สามสิบแปดสามสิบเจ็ดนะ ถ้าด้านโคนนี้ก็จะทำตอกติวนะนี่ อันนี้ ด้านด้านปลายนี่แก่มากจะทำไปตอกเนื้อนะเสียงมันติวเหมือนกันนะนี่ อันนี้ก็จะขูดแล้วก็ทำผ่าผ่าผ่าไว้นะขังข้อก็จะขังข้อนิดนึงนะตัดก็จะประมาณนี้ ใต้นี้ขังข้อนิดนึง ดูดิครับไม้ไผ่เลี้ยงนี่ เงามากวับเลยแก่มากเขาเป็นแบบนี้ครับเงาเงาแบบนี้นะ เลื่อมๆนะแก่มาก โอเคครับผมก็ประมาณนี้เดี๋ยวตามต่อครับผมเดี๋ยวถ่ายให้ดู โอเคครับผมมาตามต่อครับ นี้จะเป็น ไม้ไผ่เลี้ยงท่อนปลายนะครับได้ประมาณกี่ป้องได้สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดป้อง ด้านด้านด้านเอ่อโคนก็ได้จะประมาณหกป้องประมาณนี้ครับ ก็จะเอาไว้ทำตอกติวถ้าพวกนี้ก็ด้านปลายมันแก่ๆเอาไว้ทำตอกเนื้อ ทำไมผมถึงบอกว่าทำตอกเนื้อมันดีคือไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ซึ่งผมเคยทำหลายหลายหลายไม้นะแต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เพราะว่านี่นะครับผมจะให้ดูนะครับ สังเกตว่านี่ เนื้อไม้ของตอกตอกตอกไม้ไผ่เลี้ยงเนี่ย ตัวไม้ของไม้ไผ่เลี้ยงไม้ไผ่เลี้ยงนะเวลาแก่คือมันจะแก่ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่ติว เข้าไปหาด้านในนะครับ นี่มันจะแดงๆไปทั้งหมดเลยนะก็คือเวลาทำตอกติวเราผิวข้างแล้วเราจากด้านข้างเนาะ จากแบบเนี่ยแบบแบบตอกเนื้อธรรมดาเนี่ยมันก็จะแก่เหมือนกันไปหมดทั้งลำนะทั้งตอกนะ นี่สังเกตนะทุกทุกป้องเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้ตัดข้างข้างป้องนะผมจะ ตัดห่างออกจากป้องประมาณเซนถึงสองเซนนะ แก่มากครับอันนี้เป็นด้านโคนนะ นี่มันจะแก่แบบนี้นะ ซูมให้ดู นี่ลักษณะนี้นะ เสี้ยนนี่ มันจะแก่เท่ากันหมดนะเข้ามาหาเข้ามาหาเขาเรียกว่าภาษาอีสานเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า ใยใยข้างในนะครับเกี้ยนะภาษาอีสานเขาเรียกว่าเกี้ยนะเกี้ยไม้ไผ่นะถ้าภาษาไทยก็จะเป็นใยไม้ไผ่อยู่ด้านในนะ นี่เห็นไหมครับนี่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ผมถึงใช้ไม้ไผ่ เลี้ยงทำตอกเนื้อนะครับมันจะมันจะ เสียงถ้าแก่ๆแบบนี้นี่เสียงเท่าติวนะนะ ดีไม่ดีนี่ดังดีกว่าติวด้วยซ้ำนะ แต่ ผมเคยใช้ โอเคครับผมต่อครับผม ผมเคยใช้ไม้ไผ่บงนะหรือไม้ไผ่ ไล่นะหรือไม้ไผ่หวานนะเวลาที่มันแก่มันจะแก่เฉพาะผิวด้านข้างแบบนี้นะแต่ด้านในเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นขาวๆนะมันจะไม่แก่มากนะมันจะดำเฉพาะรอบนอกนะสำหรับพวกนั้นคือเอาไว้ใช้ทำ ตอกตอกเนื้อนะ เอ้ยตอกติวนะติวด้านข้างนะติวแบบนี้ถ้าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าผมเคยเอาลองทำแล้วมันจะดำด้านหนึ่งแล้วมันจะขาวด้านหนึ่งนะ มันไม่เหมือนอ่าไม้ไผ่เลี้ยงนะถ้าไม้ไผ่เลี้ยงนี่คือมันจะแก่คือแก่เท่ากันไปหมดเหมือนไม้ไผ่ตรงนะ อันนี้คือมาข้อเสนอแนะนะของไม้ไผ่เลี้ยงแนะนำเอาไปทำตอกเนื้อจะดีมากทำตอกติวถามว่าทำได้ไหมได้นะแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะอันนี้ผมก็จะ ส่วนนี้ผมก็จะทำเป็นตอกเนื้อทั้งหมดนะพวกนี้ผมก็จะผ่าให้มันแห้งแล้วผมค่อยดัดดัดดัดแล้วผมค่อยค่อยจากแห้งนะผมจะไม่จากตอนที่มันเปียกนะ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับผมสุดๆแล้วครับผม